สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่โครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารราบที่ 7 ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ เพื่อเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายให้กับกำลังพล ต่อไปเราไปติดตามสภาพอากาศภาคเหนือกันเลยค่ะ
สภาพอากาศภาคเหนือในวันนี้นะคะ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ และมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก ส่วนในช่วงวันที่ 3-6 เมษายน อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศในวันนี้ค่า PM 2.5 อยู่ที่ 19-146 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 19-156 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก และมีผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพคืออำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อนำ PM 2.5 ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวาน มีค่าคุณภาพอากาศสูงขึ้นเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ค่าคุณภาพอากาศต่ำลง ส่วนจุดความร้อนในวันนี้พบ 252 จุด พบมากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี 63 พบว่าลดลง 2,069 จุด และเปรียบเทียบกับปี 64 เพิ่มขึ้น 18 จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ 1,825 จุด ลาวพบ 451 จุด และกัมพูชาพบ 180 จุด โดยสรุปแล้วในภาพรวมพื้นที่เผาไหม้และค่าฝุ่นละอองเพิ่มขึ้น สภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลาง ส่วนการปฏิบัติงานวันนี้พันเอกสมจริงกอรีเลขานุการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในการประชุมกรมน 17 จังหวัดภาคเหนือ เพื่อติดตามสถานการณ์และแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่รับผิดชอบ พันโทวรปรัชญ์ กาศกุลผู้ช่วยหัวหน้าส่วนปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมพิจารณาแนวทางการใช้อากาศยานในการดับไฟป่าในพื้นที่เข้าถึงยาก ณ ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีปล่อยชุดปฏิบัติการพิเศษลาดตระเวนป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า และการซักซ้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมถึงสาธิตการบรรทุกน้ำเข้าดับไฟป่าของเฮลิคอปเตอร์ KA-32 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ณ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน เฮลิคอปเตอร์ KA-32 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยขึ้นปฏิบัติการบินทิ้งน้ำดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 8 เที่ยวบินปริมาณน้ำ 24,000 ลิตร ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ 35 ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาด พร้อมทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันมิให้ไฟลุกลามเข้าพื้นที่ ณ สวนสุมาลัย เขื่อนสิริกิติ์ อำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ การลงพื้นที่พบผู้นำชุมชนและชาวบ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์และรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ 34 และชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกรมทหารราบที่ 7 กองพลทหารราบที่ 4
เนื่องจากโครงการทหารพันธุ์ดีของเรามีการปลูกและเลี้ยงที่ปลอดสารเคมี จึงทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ รวมถึงไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเราด้วยค่ะ